วันนี้เราจะมาทำโจทย์ Onet ปี หกหนึ่ง ข้อ สอง โจทย์มีอยู่ว่า ยี่สิบเจ็ด ยกกำลังหนึ่งส่วนหกบวกด้วย เก้า ยกกำลังหนึ่งส่วนสี่ทั้งหมดยกกำลังสองมีค่าเท่ากับข้อใด เราจะรู้เสมอว่า ยี่สิบเจ็ด มีค่าเท่ากับ สาม ยกกำลังสามส่วน เก้า เท่ากับ สาม ยกกำลังสอง เราจะมาเขียนได้ว่า สาม กำลังสาม วงเล็บยกกำลังหนึ่งส่วนหก บวกด้วย สาม ยกกำลังสองวงเล็บยกกำลังหนึ่งส่วนสี่ ทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับ เราจะมาเขียนเราจะรู้เสมอว่าวงเล็บกั้น เปรียบเสมือนคูณ เราจะนำสามคูณหกเท่ากับสองและนำสองมาคูณสี่เท่ากับสองเราจะมาเขียนได้รูปหมายว่าสามยกกำลังหนึ่งส่วนสองบวกด้วย สามยกกำลังหนึ่งส่วนสอง ทั้งหมดยกกำลังสองหรือเราจะเขียนในรูปแบบรูทเราจะได้ สาม รูทสามยกบวกด้วย รูทสามทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับ สองรูท สาม ทั้งหมดยกกำลังสอง ต่อไปเราจะนำสองมาคูณกระจายเข้า ก็จะได้ สองยกกำลังสองแล้วก็รูทสามยกกำลังสอง ต่อมาเราจะนำสองคูณสองเท่ากับสี่แล้วสองตัดรูท จะได้สาม และนำสี่มาคูณสามจะเท่ากับสิบสองข้อนี้คำตอบคือ ข้อห้า กดยัง ต่อมาเราจะมาทำ Onet ปีห้าสามข้อที่ยี่สิบเอ็ดโจทย์มีอยู่ว่าในสี่สิบพจน์แรกของลำดับ เอ เอ็น เท่ากับสามบวกลบหนึ่งยกกำลัง n มีกี่พจน์ที่มีค่าเท่ากับพจน์ที่สี่สิบ เอ หนึ่ง เท่ากับสาม บวก ลบหนึ่งยกกำลังหนึ่งเท่ากับ สองเพราะหนึ่งคูณกันหนึ่งลบหนึ่งคูณกันหนึ่งครั้งก็จะได้ ลบหนึ่ง แล้วก็มานำมา บวกกันกับสามก็จะได้สอง เอ สอง เท่ากับสามบวก ลบหนึ่งยกกำลังสองเท่ากับ สี่เพราะว่าลบหนึ่งคูณกันสองครั้งลบหนึ่งคูณลบหนึ่งเท่ากับหนึ่ง นำมาบวกกับสามก็จะเท่ากับสี่ เอ สาม เท่ากับสามบวก ลบหนึ่งยกกำลังสามเท่ากับสอง ลบหนึ่งคูณกันสามครั้งจะได้ลบหนึ่ง ลบหนึ่งมาบวกกับสามจะเท่ากับสอง เอ สี่เท่ากับสามบวก ลบหนึ่งยกกำลังสี่เท่ากับ สี่เพราะว่าลบหนึ่ง ยกกับลบหนึ่งยกกำลังสี่คูณกันสี่ครั้งก็จะได้หนึ่งบวกสามเท่ากับสี่ จะเห็นได้ว่าเลขที่ได้จะมีแค่สองสี่สองสี่เราจะมาดูพจน์ที่ สี่สิบก็จะได้ a สี่สิบเท่ากับสามบวก ลบหนึ่ง ยกกำลังสี่สิบเท่ากับ สี่เพราะว่า ลบหนึ่งกำเป็นเปรียบเสมือนกำลังคู่ จะได้บวกก็จะได้เป็นลบ ก็จะได้บวกหนึ่งไปบวกสามก็จะได้เท่ากับสี่ จะเห็นว่าพจน์ พจน์คี่ พจน์คี่จะมีค่าเท่ากับสองพจน์คู่จะมีค่าเท่ากับสี่ จะฉะนั้นในในพจน์ที่สี่สิบในพจน์สี่สิบตัวนี้จะมีค่าเท่ากับ สี่สิบ โอ้ยสี่อยู่ยี่สิบตัวฉะนั้นข้อนี้จะตอบยี่สิบ ข้อนี้ตอบข้อสอง